สวัสดีจ้าพบกับน้องอุ้ยฮักเด้ออีสาน ชาแนล จ้าเมื่อนี้น้องอุ้ยกสิมาเว้าเรื่อง แม่ควายหลังคลอดจ้าแม่ควายคลอดลูกได้เดือนหนึ่งถึงสองเดือน เนาะจ้า ยังมีน้ำคาวปลาเป็นอันตรายบอเป็นน้ำเมือกน้ำหยางไหลออก เฮาก็ต้องเบิ่งจ้าว่าน้ำเมือกที่ไหลออกนะพี่น้องมันเป็นขุ่นหนองบอถ้าเป็นขุ่นหนองก็คืออันตรายจ้าแต่ถ้าเป็นลักษณะของพลอยมณีนี่ บ่เป็นอันตรายเด้อจ้าเพราะว่า เพิ่นออกลูกมาได้
จ้าพลอยมณีก็ออกลูกได้เดือนหนึ่งกับเจ็ดมื้อแล้วจ้า
เพิ่นยังมีน้ำ เมือกที่ไหลออกมาเป็นยางเหนียว ออกสีน้ำตาลอยู่ ก็คือเลือดที่ตกค้างอยู่ในท้องเพิ่นในมดลูกเพิ่นน่ะจะออกบ่ทันได้หมดจ้า สิเฮ็ดจังไดเฮาต้องเอิ้นหมอบ่บ่ต้องเอิ้นก็ได้จ้าแต่น้องอุ้ยก็สิมี ยาสตรีจ้าเป็นยาสามัญประจำบ้านไปแล้วจ้าพี่น้อง เอามาไว้ถ้า กอกเพิ่นจ้ายาสตรีนั่นก็คือยาสตรีสิงเหเนาะจ้า ขวดนึงอุ้ยสิกอกอยู่สองเทื่อ จ้ะคือจังพลอยมานี้เนี่ยจ้ะยังมียังมีน้ำเมือก ติดอยู่ที่หางเพิ่นอยู่จ้านี่ อันนี้เพิ่นห้องเพิ่นห้นเพื่อลูกเพิ่นไปเล่นอยู่พูนไกลๆพุ่นจ้า พุ่นสองตัวเล่นอยู่ไกลพุ่น ก็เลยหนจ้า เดี๋ยวไปเบิ่งยาสตรีน้ำกันจ้าว่าน้องอุ้ยใส่ยาสตรีตัวใดกอกพลอยมานี้ ของอุ้ยกับกอกไปแล้วเพิ่งนึงแล้วจ้าเพราะว่า เพิ่งจะมีเวลากอกเพิ่น
จ้าเป็นหยังน้องอุ้ยค่อยได้เลือกเอายาสตรีสิงเหมากอก ควายแม่ลูกอ่อนหลังคลอดเนาะจ้ะก็คือปรับสมดุลให้กับร่างกายให้กับไอ้แม่ควายของเฮาจ้ะแล้วก็เป็น ยาที่ ขับน้ำเข้าป่าได้ดีจ้าบำรุงน้ำนมพร้อมจ้าเฮ็ดให้เป็นสัดไวพร้อมจ้า
คือพลอยมณีนี่แหละจ้ะพลอยมณียังไม่มีอาการเป็นสัดจ้ะควายที่สิเป็นสัดได้ก็คือ ไอ้ น้ำข้าวปลาหรือน้ำเมือกที่หลังคลอดเพิ่นออกหมดแล้วจ้ะนี่ของพลอยมณียังไม่ได้หมดเด้อจ้ะนี่ ขนาด ออกมาได้
หนึ่งเดือนกับเจ็ดวันแล้ว
เดี๋ยวเราไปเบิ่งตัวยาน้ำกันจ้า จ้านี่ก็คือขวดยาสตรีสิงเหจ้าที่อุ้ยเอามาไว้เป็นยาสามัญประจำบ้านหลังจากที่วัวหรือควายเขาคลอดลูกเนาะจ้าเพราะว่ายาตัวนี้จ้ามันก็สิซอย ขับน้ำข้าวป่าบำรุงน้ำนมจ้ากระตุ้นการเจริญพันธุ์ให้วัวกับควายเขาได้ดีจ้า คลิปกันก้อนที่น้องอุ้ยเคยได้ลงไว้ว่า ขับน้ำข้าวปลาบำรุงน้ำนมเจริญพันธุ์ให้กับ แม่ควายหลังคลอดแม่วัวหลังคลอดให้ใส่ยาสตรีสิงเหแต่บ่เคยเอา กล่องหรือรูปลักษณะของยาสตรีสิงเหมาให้พี่น้องเฮาได้เบิ่งมื้อนี้น้องอุ้ยก็เลยเอามาให้เบิ่งจ้ะ ตามหาซื้อได้ตามร้านขายยาทั่วไปเด้อจ้ะพี่น้องบ่ได้มาโฆษณาให้เพิ่นดอกจ้ะบ่ได้อิหยังกับเพิ่นแต่ว่า น้องอุ้ยเอามาเพื่อที่ สิมาแนะนำพี่น้องเฮาจ้ะนี่ก็คือ ไอ้หน้าตาของยาสตรีสิงเหจ้ะขวดนี่ก็สิบรรจุอยู่ที่เจ็ดร้อยซีซีจ้ะพี่น้อง เจ็ดร้อยซีซีบ่พอลิตรจ้ะ คือการแบ่งกอกจ้ะ ขวดหนึงมันก็สิประมาณนี้เนาะจ้ะพี่น้องอุ้ยก็แบ่งออกไปซะ ครึ่งหนึงจะแบ่งแบ่งกอก ขวดเนี่ยคือแบ่งให้สองเทียจ้ะสองเทือก็คือแล้วแต่เฮาสิกรอกช่วงเวลาใดเอาที่พี่น้องเฮาสะดวกเนาะจ้ะ ขวดที่น้องอุ้ยใส่กรอกจ้าพี่น้อง ขวดที่น้องอุ้ยใส่กรอกเด้อพี่น้องอุ้ยก็สิใส่ขวดพลาสติกรูปลักษณะยาวแบบนี้จ้า จ้ะเพื่อที่สิบ่ให้ไอ้ มันกรอกยากเนาะจ้ะรูปทรงเขาก็สิเสมอกันแบบนี้เวลากรอกมันก็สิแล่นได้ได้ง่ายจ้ะน้ำยาก็สิแล่นเข้าปากได้ง่ายเวลากรอกพี่น้องให้เอาเข่าข้างกับพุ้งแก้มของวัวหรือควายได้จ้ะผูกผูกหน้าเพิ่นให้เชิดขึ้นคล้ายๆกับไอ้เฮากรอกยาหรือกรอกหัวอาหารเขาจังซี่ล่ะจ้ะ นี่จ้ะเฮากับเปิดฝา แล้วก็กรอก นี่ก็สิกรอกอีกรอบนึงจ้ะ เพราะว่ากรอกไปแล้ว ครึ่งนึงแล้วก็สิกรอกอีก ใส่หลายได้บ่ ก็แนะนำใส่ได้อยู่ประมาณสองขวดต่อโตเนาะจ้ะพี่น้องใส่หลายก็บ่ดีจ้ะ ยาคนใส่กับสัตว์ได้แต่ยาสัตว์ใส่กับคนบ่ได้เนาะจ้ะพี่น้อง ก็ ให้ว่าให้กินห่างกันจ้ะถ้าตราบใดควายเฮาวัวเฮาบ่ทันได้ทับจ้ะบ่ทันได้มีโตน้อยอยู่ในท้องก็คือใส่ได้ แบบ ออกปุ๊บกินปั๊บได้จ้ะยาสตรีตัวนี้พี่น้อง สำหรับอุ้ยเนาะจ้ะพี่น้องอุ้ยก็สิกรอกสองเทื่อถ้ากรอกตอนเย็นของมื้อนี้แล้วตื่นเช้ามาอุ้ยก็จะกรอกอีกเที่ยนึงถ้ากรอกเช้าของมื้อนี้ตอนเย็นของมื้อนี้คือกันจ้ะอุ้ยก็สิกรอกจ้ะ เพื่อที่สิให้ตัวยาเขา ทำงานได้ต่อเนื่องจ้ะพี่น้อง จ้าเดี๋ยวน้องอุ้ยสิไปสาธิตในการกรอกยาให้เบิ่งเนาะจ้ะไปเบิ่งกันเลยจ้าว่าเฮากรอกแบบใด ก็ดีแน่ก็คือพลอยมณีของอุ้ยมันกรอกง่ายเนาะจ้ะพี่น้องถ้ากรอกยากก็คือต้องเอาใส่แคบล่ะจ้า หรือใส่ซองไว้จ้ะ จ้านี่ก็ วิธีกรอกยาจ้าถ้าตัวใดแค่ก็คือเอาเข้าคอกแล้วก็หาแคบใส่จ้าให้เพิ่นได้อยู่นิ่งๆแล้วก็กรอกจ้าอันนี้พลอยมณีก็ถือว่าเป็นควายที่กรอกยาง่ายจ้า นี่คือกรอกตอนเช้าแล้วก็กรอกตอนเย็นอีกเทื่อนึงจ้า ที่อุ้ยเลือกใส่ขวดพลาสติกก็คือ หนึ่งก็คือบ่ให้เพิ่นกัดขวดแตกในปากได้จ้า จ้ะ เฮาก็คือเอาขวดพลาสติกจ้ะแบบนี้เลยจ้า ง่ายๆจ้ะ เอามื้อนี้น้องอุ้ยก็ลาไปก่อน ขอบคุณหลายๆที่เข้ามาติดตามรับชมรับฟังด้วยจ้า ฝากกดไลค์กดแชร์นำจ้า